ทีนี้อาสัมโมหะสัมปชัญญะนัยยะต่อไปว่า อีกอย่างหนึ่งพึงทราบอาสัมโมหะสัมปชัญญะนี้โดยการพิจารณาปัจจัยดังต่อไปนี้จักขุนี้เป็นนิสยปัจจัยนิสยนี่แปลว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่อาศัยเหมือนกับแผ่นดินเป็นที่อาศัยของต้นไม้เพราะฉะนั้นจักขุเป็นนิสยปัจจัยคือเป็นที่อาศัย รูปเป็นอารัมมณปัจจัยเป็นสิ่งที่หน่วงหน่วงให้จิตเจตสิกเนี่ยเกิดขึ้น บอกว่าจิตนี้อุปมาเหมือนกับคนชราว่างั้นเถอะอารมณ์นี้ เป็นเหมือนกับไม้เท้าว่างั้นเถอะ คนชราทั่วไปเนี่ยจะพยุงตัวลุกขึ้นได้ก็ต้องอาศัยไม้เท้าฉันใด จิตก็เหมือนกันเนี่ยนะอาศัยรูปเป็นอารัมมณปัจจัยให้จิตเกิดขึ้นเนี่ยนะเป็นเหมือนกับที่ที่หน่วงให้เกิดขึ้น หรืออีกคำหนึ่งก็บอกว่าอารมณ์เนี่ยนะรูปเป็นอารัมมณปัจจัยก็คือเนื่องจากเป็นที่มายินดีของจิตว่างั้นเถอะจิตเห็นเนี่ยนะถ้าไม่มีรูปเขาเกิดไม่ได้เนี่ยนะอารัมมณะเนี่ยแปลว่าเป็นที่มายินดีของจิตเห็นนั่นแหละเป็นอารัมมณปัจจัย อาวัชนะอาวัชนะในที่นี้ก็คือปัญจทวาราวัชนะจิตดวงก่อน เรียกว่าจักขุทวาราวัชนะเรียกโดยรวมเรียกว่าปัญจทวาราวัชนะถ้าแยกเป็นชื่อเรียกเรียกว่าจักขุทวาราวัชนะ เป็นอาวัชนะทางตาที่ทำให้จิตเห็นเกิดขึ้น จักขุทวาราวัชนะจิตเห็นก็เลยเกิดขึ้น จักขุทวาราวัชนะตัวนั้นที่ดับไป เป็นอนันตระปัจจัย อันนั้นเนื่องจากว่าไม่ในนั้นอ่ะไม่มีจิตอื่นมาขั้นระหว่างเลยเป็นสมนันตระปัจจัยเนื่องจากไม่มีระหว่างขั้นด้วยดีเป็นสมนันตระปัจจัย เป็นอุปนิสยปัจจัยหมายถึงเป็นอนันตรูปนิสยปัจจัยเนี่ยนะเป็นที่อาศัยที่มีกำลังมากที่ทำให้จิตเห็นเนี่ยเกิดขึ้น เป็นนัตถิปัจจัยเนี่ยนะเป็นนัตถิปัจจัยหมายความว่าตัวปัจจัยต้องหมดก่อนปัจจยุบันคือจักขุวิญญาณนี้จึงเกิดขึ้น เป็นวิคตะปัจจัยหมายความว่าตัวปัจจัยต้องปราดไปก่อนปัจจยุบันจึงเกิดขึ้นได้ด้วยอำนาจ เรียกว่าอนันตรชาตินะอนันตรปัจจัยสมนันตรปัจจัยอุปนิสยปัจจัยนัตถิปัจจัยแล้วก็วิคตะปัจจัยถ้าเข้าใจอันใดอันหนึ่งก็ไม่ต่างกัน อาโลกะคือแสงสว่างแสงสว่างเนี่ยนะเป็นอุปนิสัยปัจจัยประเภทปกตูปนิสยปัจจัยโดยสุตันตนัยเนี่ยนะโดยสุตันตนัยแสงสว่างเนี่ยนะเป็นปัจจัยกับจิตเห็นโดย ปกตูปนิสยปัจจัยอิทธิพลของแสงสว่างเนี่ยสำคัญมากต่อการเห็นสว่างมากเห็นชัดสว่างน้อยเห็นไม่ค่อยชัดแสงสว่างบางอย่างเห็นภาพไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะอิทธิพลของแสงสว่างเนี่ยสำคัญมากเลยนะอย่างถนนหนทางเนี่ยถ้ามองกลางวันเนี่ยถนนจะอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้ามีแสงสว่างข้างๆถนนอีกอย่างหนึ่งถนนจะอีกอย่างหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นแสงสว่างเนี่ยนับว่าสำคัญมากจริงๆเลยนะฉะนั้นดูกลางวันกับดูกลางคืนไม่เหมือนกันเนี่ยนะ
เรื่องปกตูปนิยปัจจัยมีอิทธิพลมาก เอ๊ะคิดไปคิดมาแล้วดูแล้วไอ้จิตเห็นนี่มันก็เกิดไม่ง่ายนักนะครับ
ปัจจัยมันเยอะอ่ะ
มันเยอะจริงๆครับ
คือมันไม่ง่ายแต่มันบ่อยอ่ะเพราะอะไร ทำไมอ่ะคือเจตนาที่เป็นเหตุให้เห็นเนี่ยทำมามหาศาลแล้วมันลืมตาเลยเห็นเลย นะแล้วพอเห็นทำเหตุใหม่อีกอ่ะเพราะฉะนั้นจิตเห็นเนี่ยจึงทำเหตุไว้มหาศาลที่จะให้เห็นเนี่ยนะ เพราะว่ากรรมในอดีตเนี่ยสมมติว่าสังสารวัฏเนี่ยนะ ที่ที่มหาศาลที่เวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ยชาติแล้วชาติเล่าพบแล้วพบเล่าเนี่ยนะเหตุแห่งการเห็นสะสมไว้มหาศาลที่จะมาให้จิตเห็นเนี่ยเกิดขึ้นแต่ว่าจะต้องอาศัยปัจจัยประชุมพร้อม กรรมอันนั้นอ่ะจึงให้ผลเป็นจิตเห็นเกิดขึ้นได้เนี่ยนะ แต่ทีนี้ถ้าหากบางอย่างไม่อยากเห็นมันต้องเห็นล่ะ ปัจจัยเยอะจริงอ่ะนะเพราะว่ากระบวนการของปัจจัยเนี่ยเกิดขึ้นแต่ว่ากรรมนี้ก็นับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญ และอีกอย่างหนึ่งตัณหานี่มันยึดจักขุมากเนี่ยมันจักขุจะเสียมันจะรีบซ่อมรีบโอ้โหแสวงหาอะไรก็ได้มาบำรุงเอาต่อไปก็แล้วกันให้จิตเห็นเกิดให้ได้เป็นภาชนะให้ได้สีก็เหมือนกันมันจะไกลขนาดไหนก็ต้องไปหาให้มันดูเงี้ยนะมันกรรมมันก็เลยให้ผลมาจิตเห็นเกิดขึ้นเนี่ยนะ ขณะเดียวกันพอเห็นแล้วก็สร้างภพอันใหม่อีก ที่จริงไอ้จิตเห็นเนี่ยนะซึ่งเป็นผลของกรรมคือจักขุวิญญาณสัมปติชนะสันติรณะเป็นผลของกรรมสามดวงเนี่ยนะชาวนะทำกรรมใหม่เพื่อให้มีจิตเห็นอีกเท่าไหร่ล่ะ สมมติว่าชาวนะเจ็ดดวงมันไม่ได้ให้ผลแค่จิตเห็นอันเดียวนะมันให้ผลซ้ำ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 ให้เห็นซ้ำอีกไม่รู้เท่าไหร่ก็บางที่เนี่ยนะต้องนั่งเห็นอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยนะทั้งนั่งเห็นอยู่ทั้งวัน ถ้าจิตได้ยินก็ต้องต้องทนฟังทั้งวันอ่ะนะก็อย่างอย่างโยมเนี่ยนะฟังเสียงมามากี่เป็นปีเลยนะฟังอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะกรรมบางอย่างมันน่าดูเหมือนกันนะมันให้ผลได้ยินเสียงอย่างเงี้ยทุกวัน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 เหมือนกัน นี่ก็เป็นผลของเจตนาในอดีตนะให้จิตได้ยินเนี่ยเกิดขึ้น ปัจจัยพวกนี้มันก็สัมพันธ์กันเนื่องทั้งโดยความเป็นเหตุเป็นผลอย่างเงี้ยสืบเนื่องกันไป สำหรับผู้ที่วิเคราะห์ประมวลเห็นความเป็นไปของสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะเหมือนกับคนเดินทางไกลเนี่ยนะ เดินทางกันดารด้วยทางไกลด้วยเดินไม่เลิกไม่ราสักทีหนึ่งอ่ะเดินเรียกว่าโอคะกันดารสังสาระกันดารเนี่ยนะที่มันต้องไปอย่างเงี้ยนะถ้าหากว่าปารภถึงความยาวไกลมาก่อนนานแล้วไปก็ยังอีกไกลเนี่ยนะคนทั้งหลายเหล่านี้ก็จะเบื่อหน่ายในสิ่งเหล่านี้ต้องการเลิกเดินสักทีหนึ่งจะหยุดได้ยังไงล่ะ บางอย่างเนี่ยนะโดยทั่วๆไปแล้วมันหยุดไม่ได้ ทั่วๆไปเนี่ยนะหลายๆคนก็บอกเขาเบื่อเต็มทีนะอยากเลิกแต่เลิกไม่ได้อย่างเงี้ยนะมันเลิกไม่ได้ไอ้ตรงนี้แหละที่มันสร้างปัญหามหาศาลเนี่ยนะ อันนั้นสุคติภูมิเนี่ยบอกเอ๊ะมนุษย์เนี่ยอยากอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ไม่ได้ อบายทั้งหลายไม่อยากอยู่แต่ต้องอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยนะทุกข์ทั้งหลายแหละก็ลักษณะเดียวกันนั่นแหละสังสารวัฏมันจะดำเนินอย่างเงี้ยนะ ก็ดำเนินไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาทั้งหลายเขาจึงปรารถนาเพื่อพ้นจากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะทีนี้อุบายเพื่อที่จะให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ทำยังไง ท่านบอกว่าพึงศึกษาในศาสนานี่แหละ ในธรรมวินัยนี่แหละศึกษาคืออธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาในศาสนาคือในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละผู้ใดไม่ประมาทในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ประมาทในสิกขาสามเหล่านี้เขาเหล่านั้นก็จะพ้นจากวัฏทุกข์ได้พ้นจากไอโอฆะกันดารได้พระพุทธเจ้าอีกพระนามหนึ่งพระองค์ชื่อว่าศาสถาเทวมนุสสานังเนี่ยนะแปลว่านายสัทธวาหะเนี่ยเหมือนกับนายกองเกวียนผู้ พาข้ามทางกันดารเหมือนกันเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยพาเราข้ามทางกันดารอันนี้ขึ้นเพื่อให้พ้นจากกันดารจิตเห็นก็กันดารนะเกิดขึ้นเนี่ยจะได้ข้ามสังสาระกันดารเหล่านี้ทันทีหนึ่ง เวทนาเป็นต้นนี่นะเป็นสหชาตปัจจัย ปัจจัยเหล่านั้นประจวบกันอย่างนั้นการแลตรงและการแลซ้ายแลขวาจึงปรากฏเมื่อการแลตรงและการแลซ้ายแลขวาปรากฏด้วยอำนาจปัจจัยอยู่นั้นแล้วจะมีใครสักคนมาแลตรงจะมีใครสักคนมาแลซ้ายแลขวาเล่าพึงทราบอาสัมโมหะสัมปชัญญะแม้โดยการพิจารณาขันธ์อายตนะธาตุและปัจจัยในการแลตรงการแลซ้ายแลขวานี้ดังที่พรรณนามานี้แล